วันนี้เรามาหาอะไรเด็ดๆทานย่านโชคชัยสี่กันเถอะกับร้านลูกชิ้นปลานายใบ้สามย่านร้านลูกชิ้นปลาที่โด่งดังจากตลาดสามย่านจนเป็นตำนานมีร้านสาขามากมายวันนี้เราจะมาทานกันที่สาขาโชคชัยสี่ซอยสองนะคะ ร้านอาจจะดูบ้านๆแต่รสชาติไม่บ้านเลยเธอฉันบอกเลยมาถึงแล้วก็เข้าไปหาที่นั่งกันเลยจ้า ร้านนี้เนี่ยเขามีเสิร์ฟเป็นน้ำชานะและที่เด็ดของร้านนี้นั่นก็คือเย็นตาโฟเธอเส้นใหญ่ที่นุ่มซอสที่ทำเองเปรี้ยวเผ็ดหวานลงตัวมากเครื่องก็จัดมาแน่นๆไม่มีกั๊กไม่เชื่อลองดูสิ วัตถุดิบสดใหม่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกกรอบลูกชิ้นปลา เกี๊ยวกุ้งหือกล้วยลูกชิ้นกุ้งและที่เด็ดสุดคือหนังปลากรอบเรียกว่าชามเดียวไม่พอกับกับร้านลูกชิ้นปลานายใบ้สาขาโชคชัยสี่ก็สั่งห่อกลับบ้านสิจ้าได้แล้วก็รีบกลับบ้านเลยเดี๋ยวเส้นจะอืดก่อนสำหรับเมนูที่สั่งกลับบ้านวันนี้บะหมี่แห้งโฟคือบอกเลยว่าอันนี้ดีมาก ใครตามมาตำแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย